สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องมีนาพาเพลินวันนี้ก็มาต่อ อี พี สี่กันนะคะ <laughs> โอ บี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  ออบบี้ โอ้มีหลาย obby มาก แต่ obby ที่เราจะเล่น ก็คือ ไม่สามารถขึ้นไปสวรรค์ได้แล้วก็ หอคอยชาโอบะ กดสองนิ้วเหมือนเดิมสามสองหนึ่งติดิง โอ้จะยากไหม ไปดูกัน Impossible Obby to to สวรรค์ รับ รับ โอเค ทำเป็นออกว่าเขาจะมีของขวัญให้ไหม อ้าว กำลังออกเหรอ <laughs> กำลังออกหรือ ไม่มีของขวัญแต่ว่ามีกำลังออกหรือใช่ นี่คือบันไดคุณปีนขึ้นไป อันนี้ก็คงจะเป็นบันได ไม่อยากกระโดดแล้ว ชิปล็อกไอเนี่ย ระวังสะพานลำเลียง ไม่อยากระวังเพราะมันไม่ตาย เล็กซะเหลือเกิน อิฐสีชมพูสร้างความเสียหาย เมื่อเวลาผ่านไป อ๋อ โอเค เราตั้งใจโดนนะทุกคน เพราะอยากรู้ว่ามันจะตายหรือไม่ ที่นั่งอุ้ยที่นั่งให้คุณสะดุดและเลื่อน อันนี้เทวดามาบอกเลยเหรอเนี่ย โดนไม่เป็นไรนะคะไม่ตาย แต่เมื่อกี้เพื่อนเป็นอะไร กดปุ่มเพื่อเคลียร์ทาง มีเวลาจำกัด กำจัด จำกัด กำจัดด้วยค่ะ อุ้ยเขาไม่ฮิวเลือดให้เราเลยเหรอ อุ้ย อี พี ที่แล้วลืมเปิดคอมเมนต์ ไม่เป็นไร อี พี นี้เปิดคอมเมนต์ รู้สึกว่าผัดกันไปผัดกันมา ไม่ได้ดูคลิปก่อนไงคะ ลิฟต์โบทคุณขึ้น เราเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านคำอธิบายนะ แต่ว่าพอเวลามาทำคลิปก็อ่าน เฉย ไม่รู้อ่านทำไม ฮะเราไปกดมันตอนไหน กลัวว่าจะลืมเปิดคอมเมนต์อีกอ่ะ ถ้าเราเปิดคอมเมนต์แล้วเธอรีบคอมเมนต์เราเนาะ เธอหรือพี่หรือน้องหรือเพื่อน เธอกับเพื่อนก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันโอเค ส่วนเราจะเรียกตัวเองว่าเราสำหรับคนอื่น เรียกกับพี่ด้วยเรียกกับน้องด้วย เรียกกับครูบาอาจารย์ ทุงทุงทุงซาโฮลาด้วย ของผู้เล่นสามารถทำได้ดี แผ่นฟอร์มไม่เสถียร เอ้ยชอบเล่นอ่ะ อ้าว เราชอบจริงๆนะเนี่ย อ้าว ได้ไง ชอบเล่นอ่ะ ชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย ที่แบบ จะให้เราขึ้นไปข้างบนอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินอ่ะชอบ จริงๆเราก็เดินไปเฉยๆแล้วเลือดเราก็จะลดแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะเพราะผ่านไปแล้ว มามาเบาหน่อยดูหนังดังมากเลยอ่ะ เรื่องอะไรหรอ มาเรื่องอะไร เรื่องไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยหรอ
จับฉลาก
อ๋อ เฮ้ยทำไมมัน โอ้ เจ๋งอะทำไงอะ ก็สนุกดี เอ้าอันนี้มันลงอ่ะไม่ชอบอะไรแบบนี้ ไม่ชอบให้มันย้อนสอน ถ้าเราไปถึงด่านสี่สิบเราจะออกเย้อันนี้สนุก วิ่ ว้า มันไปเอง ด่านสี่สิบออกเลย ช่วยด้วย เรมเรมปัตตาปิม ปึม ปึนปึนปัตตาปิม ทุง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 สะโอระ ชิมแปนซีนี่บานานีนี่ ชาลาเลโอชาลาลา คาบูคาบูคาปูชิโนอาซาซิโน ว้าวสนุก ว้าอยากให้เขาสอนทำจัง แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะว้า เอ๊ะถึงด่านสี่สิบแล้วโอ้โหโชคดีที่ตาย อ้าว กำลังจะออกเลยมีคนจอยมาค่ะ กำลังจะออกเหรอ ใช่ จึง ทุงทุงทุง เล่นฟ้าผ้าไฟออบบี้ อยากให้มันล่องหนไปหมดเลยอะ แต่มันมีเกมที่แบบล่องหนไปทุกอย่างอยากให้มันไม่มี save ด้วยอะ หรือว่าเรา ไม่เป็นไรขอบใจ นะ โอ้ไม่อยาก save ไม่อยาก save อะ อ๋อเข้าใจแล้ววิธีการไม่ต้อง save ดีล่องหนดีใจอ่ะ อ๋ออันนี้มันล่องหนทุกอย่างเลยยกเว้นจุด save ไม่ ไม่อยาก save โอ้โห ว้ายโอ้เผลอเหยียบ ไม่เผลอลูกจ้าไม่เผลอลูกจ้า เพื่อความแน่ใจ อะได้ไงอ๋อ มาเวทีที่ห้าเลย เซฟก็ได้ ออกค่ะ เกมนี้ไม่สนุกเหมือนหน้าปกเลย หน้าปกแค่มองก็สนุกแล้ว ออบบี้ ที่ หาย ไป อุ้ย จุ้ง จี อุ้ย จี เอานี้ดีกว่าแบบทดสอบความเป็นเกย์ เกย์ควิก ใครเคยเล่นเกมนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ เพศหญิง เอาก็ต้องเป็น เอา ผู้หญิงเป็นเกย์ไม่ได้เด้อ อืม สอง ใครจะตอบสามแล้วไม่มี ไม่อะ ใช่ก็ได้ ใช่ ไม่ ไม่ ใช่ก็ได้ ก็ไม่ ไม่ ใช่ ไม่ อืม ใช่ ไม่ เพราะกลัวผีแต่ไม่ใช่เรื่องผี เอ้า ออกก็ได้ งง เล่นเกมเหรอเอ้ย นี่ไงที่เราหมายถึง ออปปี้ที่หายไป อ้าว ไม่ใช่ อ้าว ไม่ใช่อ้าวไม่เป็นไร อ้าว เฮ้ย ดีอะ โกง เกรม ปึ๋ง ปึ๋ง จึ๋ง อ้าว จึ๋ง ปึ๋ง เอ้า เราเคยเล่นเกมนี้แล้วจำได้ งอย ว้าว เกมนี้มันจะเป็นเกมที่ง่ายมากๆค่ะ ถ้าเกิดเราชนะเกมนี้ เราจะออกเกม เราไปบอกว่ารักเกย์ ดังๆเลย แต่ถ้าเกิดเราแพ้อะ เราจะบอกว่ารักแม่ ดังๆเลย แต่ยังไงก็ชนะอยู่แล้วอะ แล้วเราก็รักแม่อยู่แล้วด้วย แสดงว่าเราก็ต้องบอกรักเกย์สินะ ทำใจไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวค่อยทำใจอีกรอบละกัน เรื่องสั้นๆ มาเล่าเรื่องสั้นๆของของชีวิตเรากันค่ะ เราชื่อว่า มีนาหรือโมจิก็ได้ค่ะ เรามีอายุเพียงแค่แปดถึงกว่าเก้าขวบค่ะ เราเป็นผู้หญิงที่ ชอบทำอะไรที่ อืมผู้หญิงคนอื่นเขาไม่ค่อยชอบทำกัน เอ่มไม่ใช่อะไรประมาณนั้นหรอกค่ะ คือแบบเราเป็นผู้หญิงที่ชอบทำอะไรที่แบบ ผู้ชายเขาทำกันนะคะ แต่เตะบอลน่ะก็มีบางครั้งค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบเตะบอล แต่ว่าก็มีน้อยครั้งที่จะได้เตะบอลนะคะ เพราะเรามีกีฬาที่มีกีฬาส่วนตัวที่เราชอบมากอยู่แล้ว นะคะ เออถ้าบอกชื่อกีฬานั้นไปคนอื่นก็ไม่รู้จักอยู่ดีค่ะ มีคนสงสัยมากๆค่ะ ว่าทำไมเราอะ ถึงไม่ค่อยลงคลิปเรื่องการเล่นเกม Roblox เลย อันนี้จำไม่ได้แล้วค่ะว่า อี พี อะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็น อี พี สี่ ค่ะ เราคิดว่าการที่เราได้ทำคลิป YouTube มันน่าจะช่วยครอบครัวค่ะ เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาทำกัน การที่เป็นยูทูบเบอร์มันยากมากเลยค่ะ เราก็อยากลองทำใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก ไม่รู้ว่ามันต้องสมัครลง ลงอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเราอะทำคลิปในช่อง YouTube ของเราไปแล้วค่ะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ฝากกดใจให้ด้วยค่ะ เพื่อ รับชม อีกนะคะ กดใจยัง กดใจแล้วใช่ไหมคะ โอเค ใครที่ยังไม่กดใจก็ไม่เป็นไรค่ะ เรารอคนอื่นกดใจก็ได้ อืม คือว่าเราอะค่ะ เป็นคนที่ไม่กตัญญูค่ะ พิจารณาตัวเองว่าไม่กตัญญู แต่เราคิดว่าคนอื่นพิจารณาเราว่าเรากตัญญูค่ะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะ เอ่อ มีส่วนที่คนไม่ชอบเราค่ะ เราชอบทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันนะคะ อย่างเช่น คนอื่นเขากินซีเรียลแบบปกติกันค่ะ เราก็จะกินซีเรียลแบบผสมอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น ผสมกับส้ม กับกล้วย กับช็อกโกแลต กับ เอ่อ หลายอย่างเลยค่ะ บางทีก็ผสมกับ เอ่อ อืม ผสมกับของที่ไม่ค่อยเข้ากันนะคะ แต่มันก็บางทีก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้ากันค่ะ โดยเฉพาะนมข้นเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ บางทีเราก็ใส่ เอ่ม แยมสตรอเบอรี่เข้าไปด้วยค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลย ใครที่ไม่เคยทำก็ไปลองทำกันได้นะคะ แต่อย่าเลยดีกว่าค่ะ กินแบบดีๆดีแล้วค่ะ อ้าว สิบเจ็ด นาทีแล้ว อย่าไปต่อ อี พี ห้า นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เอ้ย กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูมีนาหน่อยนะคะ เอ่ม แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย I love you big much.